ไาวไปแจ้งนี้ก่อนเลขสวยด้วยเลขพยาน้าคไปแจ้งให้ห้องเสง็าไเกษียณไปเริ่มปุ๋ย มินาสกาเรนะเอหิตังพุทังอภิปูชยามะมินาสกาเรนะเอหิตังธรรมังอภิปูชยามะมินาสกาเรนะเอหิตังสังขังอภิปูชยามะอรหังสมมา อรหังสัมมาสัมพุโทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระขวัตาธโมธรรมังนณมัสามิสุปฏิปันโนพระขวัโตสาวากสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะพระขวโัขวโตอรหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังพันเตติสลานีนาสหะอัะทะศีลานิยาจามะทุต <buenas S 1> ิน <wont Momo S 2> ิยาจามิท <slightly fit> ุติยัมปิอะหังพันเตติสลานีนาสหะ อัตถสีลานิยาจามิตติยมปิมยังพันเตติสระเนนะสหอัตถสีลานิยาจามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณนังคัจฉามิสาฆังสรณังกัจฉามิสามังสรณังกัจฉามิปิยังทิพุทธังสรณนังคัจฉามิ ยุติยมุทธังสระนงังคัญาเมติยมติทมังสระนงังกัาชาเมีิ ปฏยมปิธรรมังสระนังัจามิตติยมปิสังขังสระนังัจามิตติยมปิสังขังสระนังัจามิตติยมปิพุทธังสระนังัจามิตติยมปิพุทธังสระนังัจามิตติยมปิธรรมังสระนังัจามิตติยมปิธรรมังสระนังัจามิปฏิยมปิสังขังสระนังัจา ตักตียปิดสังคงสรณนางข้าชามิปิจสรณะธรรมนังนิ์เพียรอาบัติปอานาติปานาเวรมเนเสิกขาปัทงสัมมาติยมี ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิปินนาทานาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามิปานาทานาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามิอะรามจาริยาเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามิอะพามมจาริยาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวราปเนิสิกขาปัทังสมาทิยามมสุราเมระยะมัชฌะวมาทัานาเวรมณเสิกขาปัทังสมาทิยาเมสุราเมระยะมัชฌะปมาทัานา เวรมณีสิคาปัทธรรสมาธิยามีวิการะโภชนาเวรมณีสิคาปัทังสมาธิยามิวิการะโภชนาเวรมณีสิคาปัทัรสมาธิยามินักคีตวารติตภิสุขทัศนามาลาคันธวิเรปนา ธาระนามันทนาวิภููสนาธานาเวระมณีศิขาปัังจกมาทิยาเมนัจจคีตวาทิตาวิสุกทัษนา มาราคันธวิเลปนาธารณมันดนะวิภูสนธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพุญญาสยนามหาสยนามเวรมเีสิกขาปัทังสมาธิยามิ จาสยนามหาสยนาเวะมณีสิกขาประทังสมาธิยามีอิม,มานิปัฏฐสิกขาปาัฏฐานในสิเลนะสุกติยันเตสิเลนะพกสัมปทานสิเลนะลนิพุติยันติตัศมาสิลังวิโสหาเย อัตาสิกขาปัานิสมาธิยามิทุติยมปีอิมานิอัตสิกขาปทานิสมตาธิยามิตัติยปีอิมานิอัตาสิกขาปทานิสมาธิยามิ